ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบโมงกับ สามสิบหก นาทีนะครับ ก็สายๆของทุกวันครับ เราก็มาเจอกันในเรื่องของผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงราคาต่อรองประจำวันด้วยนะ ก็เมื่อคืนนี้นะครับ ทัศนะกลุ่มไลน์ก็เรียบร้อยครับ หลังจากต่อเนื่องมา หก วันนะครับ เมื่อคืนเนี่ยไปตายใน ลาลิก้าสเปนคู่หัวค่ำครับนะคู่ สองทุ่ม เป็นการพบกันระหว่างราโยบาเยกาโนเจอกับคิโรนานะครับ ก็ทัศนะให้ลองคิโรนาไปก็ นำได้จนนาที แปดสิบ ครับ นาที แปดสิบ เนี่ยโดนตีเสมอ นาที แปดสิบสาม แพ้เลยพังเลยครับ โอ้โห จบภายใน สาม นาทีนะครับ ทั้งๆที่เวลาเหลือ สิบ นาทีสุดท้ายแล้ว อ่า นะ ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาว่ากันใหม่นะครับ ทีนี้ไปถึงผลการแข่งขันของคู่อื่นๆกันเลยนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เรียกได้ว่าได้ทีมโคม่าอีกหนึ่งทีมแล้ว <laughs> นั่นก็คือไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ตอนนี้เป็นไข้หวัดนกแล้วนะครับ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ สเปอร์ครับ เมื่อคืนเล่นใน ไวท์ฮาร์ทเลนสเตเดียมนะครับ รับการมาเยือนของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องบอกว่า มองว่า สาม แต้มหวานหมูใช่ไหม ที่ไหนได้ครับ เลสเตอร์บ้าพลังครับ เมื่อคืนบุกมา ไล่งับ ไก่โลก ไก่อมโลกไปครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ทั้งๆที่ครึ่งแรกเนี่ยสเปอร์นำ หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่ถัดมาเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดครับ ชนะนอกบ้านได้แล้วเหมือนกันนะครับ บุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง ในขณะที่แอสตันวิลล่านะครับ เล่นในวิลล่าพาร์คแท้ๆครับ แต่ทำได้แค่เสมอกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ครึ่งแรกก็นำก่อนครับ แต่รักษาสกอร์ไว้ไม่ได้นะครับ ในขณะที่คู่ดึกครับ เป็นคู่ที่ ทั้งกองเชียร์กองแช่งติดตามกันมากเป็นพิเศษครับ เมื่อคืนนี้เจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ ก็เปิดคาเว่คอนเทสนะครับ รับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ปรากฏว่าแมนยูมาได้ประตูชัยจากลิซันโดมาติเนสครับ ในนาทีที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ยิงฉลับนิดหนึ่งนะครับ ลูกฮุกลงตุงตะข่ายนะครับ เป็นสามแต้มที่เรียกว่าล้ำค่ามากครับ ณ ยามนี้ครับเด็กผี ชนะนัดไหนก็ได้ครับ ขอให้ชนะไว้ก่อน <laughs> เพราะมันแพ้เยอะเหลือเกินนะครับ ทีนี้ข้ามไปในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เมื่อคืนนี้ ไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ก็บุกไปทำได้แค่เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป สองประตูต่อสอง ซังเปาลีนะครับ ไล่ถล่มยูเนียนเบอร์ลินไป สามประตูต่อศูนย์นะครับ เกาโชซีเรียอิตาลีนะครับเอซีมิลานนะครับก็ทำให้แฟนๆอกหักอีกแล้วนะครับ ถึงแม้จะได้สามแต้มในสนามครับแต่นอกสนามเนี่ย เรียบร้อยครับ มิลานเอาชนะปาม่าไปได้แค่สามประตูต่อสองนะครับ ต่อมากถึงลูกครึ่งควบสองนะ ในขณะที่หมาป่าโรม่านะครับก็ชนะเกมเยือนเป็นนัดแรกของฤดูกาลได้สำเร็จนะครับ บุกไปเอาชนะอูดิเนเซ่สองประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งๆที่เลทเมื่อคืนเนี่ยโรม่าไม่น่าทำได้เลยนะครับ อินเตอร์มิลานนะครับบุกไปยำใหญ่เลเช่ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ ในขณะที่คู่ดึกนะครับ อินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมนะครับอยู่ๆก็ช็อตไปซะดื้อๆนะครับ พ่ายคาบ้านต่อม่วงมหาการฟิออเรนติน่าไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ลาลิก้าสเปน โอ้ช้ำใจจริงๆลาโยบาเยกาโน่ครับก็เฉือนเอาชนะคิโลนา สองหนึ่ง นะครับ เรียวโซเซดัดแพ้ให้กับเกตาเฟ่จอมล้มยักษ์ไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ แอดบินเบานะครับก็เสมอกับเลกาเนต ศูนย์ศูนย์ นะครับ คู่ที่ระทึกขวัญสั่นประสาทมากก็คือคู่ตีสามนี่แหละครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับก็เปิดคัมนูนะครับ ไล่ยำใหญ่ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียทีมรองบ๊วยไปถึงเจ็ดประตูต่อหนึ่ง ครึ่งแรกเจ้าบุญทุ่มก็นำ ห้าศูนย์ แล้วครับ ต่อเท่าไหร่ก็มา จัดมา <laughs> ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ แบรดบุกไปเฉือนเลออาฟ หนึ่งศูนย์ ลองเฉือนชนะอองเช่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตูลูสแพ้ให้กับมงเปริเย่ หนึ่งประตูต่อสอง โอลิมปิกลียงบุกไปทำได้แค่เสมอกับน้อง หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ โอลิมปิกมักเซครับบุกไปพ่ายให้กับนีส ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับ ฟอร์ตูน่าซิสตาร์ดก็แพ้เละเทะให้กับสวอลเล่ไปถึง หนึ่งประตูต่อสี่นะครับ อาร์ เค ซี วาย เอาชนะวิลเลียมทเว สองศูนย์ เอแซกอาร์มานะครับก็พลิกล็อกพ่ายให้กับสปาร์ตาลอตเทอร์ดัมไป หนึ่งประตูต่อสอง โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับก็เละเทะอีกเหมือนกันนะครับวิกตอเรียกิมาไลส์บุกไปแพ้ให้กับเอสโตริล ศูนย์หนึ่ง ปอโต้เล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับซานตาคาร่าที่เหลือผู้เล่นสิบคนไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง บาก้าไล่ถล่มบาวิสต้า สามศูนย์ สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีก กลาสโกเรนเจอร์ครับบุกไปเอาชนะดันดียูไนเต็ด สามประตูต่อหนึ่ง ลีกาสองเยอรมันนะครับ ฮันโนเวอร์เสมอกับพลูเมนมูนสเตอร์ สองสอง ดามสตัดแพ้ให้กับพาเดอร์บอร์น ศูนย์หนึ่ง แล้วก็อูมนะครับไล่ถล่มจอห์นเลกันเบิร์กไป ห้าหนึ่ง นะครับ เกาโชซิลิบีอิตาลีนะครับ ปิซ่าเฉือนชนะซาแลนิตาน่า หนึ่งศูนย์ เลจเจน่านะครับเอาชนะปาเลโมสองประตูต่อหนึ่ง เบรชชาแพ้ให้กับคาตันซาโลสองประตูต่อสาม เครโมเนเซ่เสมอกับโมเดนาไปสองประตูต่อสองนะครับ ลีกาสองสเปน กรานาดาเอาชนะสปอร์ติ้งกีคอน สามหนึ่ง อัลบาเซเต้ชนะอัลเมเรีย สองหนึ่ง เรียวโอเบโดเฉือนชนะคาสเตลลอน หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็มาลาก้านะครับแพ้กับเรียวซาลาโกซาไป หนึ่งประตูต่อสอง ฮอลแลนด์สองนะครับ เอ็กเซลซิเออร์ครับก็เฉือนชนะเดนฮาร์กไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เฮลมอนสปอร์ตเอาชนะ เอ แซด อักมาสองไป สองประตูต่อหนึ่ง ออสเตรเลียเอลีกเมื่อวานนี้นะครับน้องใหม่นะครับอย่างโอ๊กแลนด์ เอฟ ซี เนี่ยก็ยังแรงไม่เลิกครับ <coughs> บุกไปเฉือนชนะเวสเทิร์นซิดนีย์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในขณะที่ผลฟุตบอลไทยเรานะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกทีหนึ่งเนี่ย สี่คู่นะครับอุทัยธานี เอฟ ซี ไล่ถล่มสุโขทัย เอฟ ซี ไป สามศูนย์ ประจวบ เอฟ ซี เอาชนะเชียงรายยูไนเต็ด สองประตูต่อศูนย์ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ด สามประตูต่อหนึ่ง บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับก็ไล่ถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดไป สี่หนึ่ง นะครับ ไทยแชมเปี้ยนชิพ ทีสองนะครับ อยุธยายูไนเต็ดก็เฉือนชนะชัยนาทฮอร์นบินไป สองหนึ่ง พัฒนาพัทยายูไนเต็ดนะครับเฉือนชนะโปลิสเทโร หนึ่งศูนย์ พลังการ เอฟ ซี ก็เสมอกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไป หนึ่งหนึ่ง เชียงใหม่ยูไนเต็ดก็เสมอกับศรีสะเกษยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่ก็คือผลเมื่อวานนี้นะครับส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับฟุตบอลก็ยังคงมี อพอสมควรนะไม่เยอะหรอกนะครับถ้าลีกหลักๆเนี่ยก็มีแค่เกาโชซีลาอิตาลีกับลาลิก้านะครับมีแชมเปี้ยนชิพมาร่วมแจมนิดนึงนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ที่เกาโชซีลาอิตาลีนะครับหกทุ่มครึ่ง เวเนเซีย เล่นในบ้านเป็นต่อเวโรนาหน้าปอปา ตีสองสี่สิบห้านะครับเจนัวเล่นในบ้านเป็นต่อมอนซ่าปอปาโอ้โห ราคานี้ต้องเรียกว่า <coughs> ปอปาตากลมกันอีกแล้วนะครับ ลาลิก้าสเปนตีสามนะครับอาราเบสเจอกับเซลตาบิโกราคาเสมอนะครับ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษตีสาม ลีดส์ยูไนเต็ดจ่าฝูงของเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะบุกไปต่อเบอร์ลี่นะครับปอปา โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกตีสามสิบห้านาทีกิลวิเซนเต้บุกไปต่อ เอ วี เอส ปอปา ตุรกีซุปเปอร์ลีกหกทุ่มนะครับ คาซิมบาซ่าเล่นในบ้านเป็นต่อฮาเตสปอร์ครึ่งควบลูก โรมาเนียซุปเปอร์ลีกสี่ทุ่ม เปโตรุนปูเอสติครับเล่นในบ้านเป็นต่อโบโตซานี่ครึ่งลูก แล้วก็ตีหนึ่งนะครับ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อฟารุนคอนสแตนตาไปหนึ่งลูกนะครับ มีกระชับมิตรทีมชาติ หกทุ่มนะครับ อุซเบกิสถานนะครับก็เป็นต่อจอร์แดนปอปาเตะกันที่สนามกลางนะครับ อิสราเอลพรีเมียร์ลีกตีหนึ่งครึ่งมัคคาบี้ไฮฟาเล่นในบ้านเป็นต่อมัคคาบี้เทวาวิฟนะครับปอปา อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้ตีสองสี่สิบห้านะครับ เมสโตนยูไนเต็ดจะบุกไปต่อแชมฟอร์ดซิตี้ครึ่งลูก เซกุนด้าสองสเปนตีสองครึ่งนะครับ คาดิดเล่นในบ้านเป็นต่อมิลานเดสครึ่งลูกเลยนะครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศสสองตีสองสี่สิบห้า อานซี่เตะกับดันเคอร์นะครับราคาเสมอ แล้วก็จะมีปิดท้ายด้วยฮอลแลนด์สองนะครับเตะตีสองพร้อมกันสองคู่ เดนบอสเล่นในบ้านเป็นต่ออูเทรคที่หนึ่งลูก พี เอส วี เยาวชนครับ เตะกับ วี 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 เวนโลราคาเสมอนะครับ ประมาณนี้นะก็อัปเดตในเรื่องของผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงราคาวันนี้นะครับ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องเนาะส่วนท่านไหนต้องการสมัครรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มา สมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้ยังไงก็ ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับ